สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทางฝั่งลาวและทางต่างประเทศและในประเทศไทยของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 นะคะ เป็นช่วงเวลา 6 โมงเย็นแล้วนะคะ มืดครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ วันนี้เป็นอากาศที่หนาวเย็นนะคะ ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าฝนหรือพายุเข้านะคะ เพราะบ้านนิต้าเองก็ฝนตกมาแล้วประมาณ เกือบอาทิตย์ได้แล้วนะคะ เพราะว่าฝนตก วันนี้มีฝนตกปรอยๆ แล้วก็อากาศมืดครึ้ม นะคะ ลมก็โชกแรง รู้สึกว่าหนาวเย็นมากเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้นิต้าจะพาเพื่อนๆมาดูลมดินฟ้าอากาศค่ะ ดูนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มอย่างนี้ทั้งวันเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสินะ ดูนะคะเพื่อนๆ ก็มาดูเด็กๆนะคะ ไม่รู้จะไปไหนนะคะเพื่อนๆ อากาศก็ไม่ค่อยสู้ดีนะคะ ออกไปไหนก็ไม่ได้ ไม่มีแดดเลยนะคะ มืดครึ้มอย่างนี้ทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ จะซักผ้าซักผ่อนก็ซักไม่ได้นะคะ ซักแล้วก็ตากห้อยเอาไว้ในห้องน้ำนะคะ เพื่อนๆ ดูนะคะ เด็กๆก็ไปไหนไม่ได้นะคะ แซมสันก็อยู่หน้าบ้าน น้องมะขามก็อยู่คนละมุมนะคะ ต้องผูกเอาไว้ เพราะว่าหน้าบ้านเรา ฝนตกมันเฉอะแฉะนะคะ ต้อง ได้เก็บกวาดอยู่ตลอดนะคะ เด็กๆเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะ นั่น น้องสามกับลูกๆนะคะ ส่วนน้องเงินนอนอยู่ในบ้านนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ อากาศหนาวค่ะ ไม่รู้เขาจะไปไหนกันนะคะ อยู่ จอกันอยู่ที่หน้าประตูนี้กันหมดเลยนะคะ โตเป็นบ่าวเป็นสาวแล้วยังดูดนมแม่อยู่นะคะ เขาก็ได้ประมาณ 2 เดือนกว่าหน่อยๆนี่แหละนะคะเพื่อน แต่ก็ยังดูดนม กินนมแม่อยู่นะคะ เมื่อกี้นี้ก็พากันนอนกองกันอยู่กับแม่สามนะคะ ลูกของน้องสามกับน้องสองกินนมแม่สามนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆดูนะ น่าสงสารนะคะเพื่อนๆดูที่หนาวมากเลยนะคะ ไปไหนก็ไม่ได้นะคะ เด็กๆเล่นอยู่แต่หน้าบ้านนะคะ กองกันอยู่เลยนะ ดูนะ เห็นไหม ยั้วเยี้ยเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนมะขามก็นอนอยู่นู่นนะคะ หนาว วันนี้ก็ เป็นวันที่ เสียใจ เสียใจอย่างมากนะคะ ก็ลิต้าจะบอกข่าวให้กับเพื่อนๆรู้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าคนไหนได้ติดตามคลิปของลิต้าที่ เคยดูแลเลี้ยง แม่ของน้องมะขามนะคะ ก็คือน้องก่านนะคะ ซึ่งเป็นหมาจรจัดนะคะ เขา ไม่มี เจ้าของนะคะ เขาก็ แต่ก่อนนี้ที่ลิต้ามาอยู่ที่นี่ก็ได้3 ปีนี้นะคะ มาตั้งแต่ปี 62 ต้นปี 62 นะคะ มาทีแรกมาปีแรกก็เห็นน้องก่านคือเป็นหมาจรจัดนะคะ ไม่มีเจ้าของเขาจะอยู่ทางนู้นนะคะ ทางกลุ่มบ้านอีกมุมหนึ่งของอยู่กลุ่มนู้นมีประมาณ 5-6 หลังคานะคะ ที่อยู่ทางหน้าบ้านของลิต้าทางนู้นนะคะ ไกลๆนู้นนะคะ ก็คือ เขาจะอยู่ทางนู้นนะคะ แล้วก็ ลิต้าก็จะไปเล่นเที่ยวหา คนอยู่กลุ่มนู้น บ้านอยู่กลุ่มนู้นนะคะ ก็ไปเจอน้องก่าน ซึ่งไม่มีญาติไม่มีเจ้าของนะคะ ไม่มีใครดูแลเขา เขาเป็นหมาจรจัดนะคะ เขาก็ จะวิ่ง หากินอยู่แถวนั้นนะคะ บางทีก็โดนตีโดนฆ่ามั่งนะคะ ไล่ไปฝั่งนู้นไล่ไปฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าลิต้าจะเห็นเขาตั้งแต่ ปี 62 ต้นปี 62 นะคะ พอมาปี 63 ลิต้าก็เห็นเขา มาทางบ้านของลิต้านี้นะคะ ก็ ผอมมากนะคะ เพื่อนก็เห็นเขา โดนลุมกัดมั่ง โดน ตัวผู้ลุมมั่งนะคะ แล้วก็ โดนคนแถวนี้นะคะ พอเขาไปไหนคนแถวนี้ก็จะวิ่งไล่ฆ่าไล่ตีเขานะคะ เขาก็อาจจะไปหากัดไก่กินไก่ของคนแถวนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีเจ้าของนะคะ เขาเป็นหมาจรจัดนะคะเพื่อนๆ ลิต้าก็เห็นนะคะ เห็นเขาไล่ฆ่าไล่ตีนะคะ แต่เราก็ทำอะไรช่วยอะไรเขาไม่ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างน้องก่านเขาก็ ไม่คุ้นกับเราเขาก็กลัวนะคะ เขาก็ไม่มาใกล้เรานะคะ พอมาตก ปี 64 คือปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เขาก็ มาท้องนะคะ คลอดลูกออกมาก็ลิต้าก็เห็นลูกของเขามีอยู่2ตัวก็คือตัวเป็นตัวเมียสีดำหมดที่ถ่ายคลิปวิดีโอลงให้เพื่อนๆดู คือลิต้าก็สงสารเขานะคะ เมื่อเขามีลูกอ่อนลิต้าเลยจำเป็นต้องให้ข้าวให้น้ำเขากินนะคะ พอเลี้ยงเขามาได้ประมาณเท่ากับน้องมะขามนี่แหละค่ะ ก็ประมาณ 4-5 เดือนนะคะ น้องมะขะน้องของลูกของ น้องก่านนะคะ รุ่นแรกนะคะ ที่เขาคลอดออกมามีอยู่2ตัว เขาก็มีคนมาทักว่าเป็นหมาของเขาลิต้าก็ภูมิใจดีใจนะคะ ที่จะมีคนมารับไปเลี้ยงไปอุปการะเขานะคะ ก็สงสารเขาไม่อยากให้เขาเป็นหมาเร่ร่อน เหมือนกับแม่ก่านของเขานะคะ ก็กลัวคนเขาจะฆ่านะคะ กลัวเขาไปกัดไก่กินไก่ของคนอื่นเขานะคะ พอดีคนเขามาบอกว่าเป็นหมาของเขาเราก็ให้ไปนะคะ พอให้ไปก็ได้ข่าวว่าเขาตายนะคะ แล้วทีนี้ตกมาปีนี้ปีที่แล้วนะคะ เขาก็มาคลอดออกเป็นชุดที่2คือน้องมะขาม ก็เลยให้ลูกหลานเอาไปเลี้ยง ช่วยเอาไปเลี้ยงนะคะ ถ้าไม่มีคนเอาไปเลี้ยง เขาก็จะมาเล่ร่อนอยู่แถวนี้เยอะนะคะลิต้าก็เลย ให้คนเอาไปช่วยเลี้ยงให้เขานะคะ แต่สำหรับก็เหลือน้องมะขามตัวเดียวเนี่ยที่ตัวสีดำนี้นะคะ คือแฟนก็เลยบอกว่าเลี้ยงเขาไว้ก่อนนะ ก็เขาเป็นหมาพันธุ์หลังอานเหมือนกับน้องแซมสันแต่ว่าสีไม่เหมือนนะคะ มีคนเขาอยากได้อยู่นะคะทีแรกเนาะแต่เขาเป็นตัวเมีย เป็น ตัวเมียแล้วก็ไม่ค่อยมีคนอยากได้จำเป็นลิต้าก็เลยต้องได้เลี้ยงเขานะคะ พอเลี้ยงเขามาโตแล้วก็สงสารน้องก่านด้วย เลยต้องเลี้ยงน้องก่านด้วยนะคะ ให้ข้าวให้น้ำน้องก่านกิน ให้มะขามให้แซมสันกินก็ต้องเหลือไว้ให้น้อง ก่านกินด้วยนะคะ แต่ทีนี้มาถึง วาระสุดท้ายนะคะ ที่ลิต้าก็ เอ็นดูเขาเลี้ยงเขาสงสารเขาเป็นคน คือลิต้าเป็นคนที่ขี้สงสารสัตว์เลี้ยงนะคะ เห็นเขาไม่มีคนเลี้ยงลิต้าก็เลยจำเป็นต้องให้ข้าวให้น้ำเขากิน บางทีก็อิ่มมั่งหิวมั่งนะคะ บางทีก็ได้กินอิ่ม บางทีก็ไม่ได้กินอิ่มนะคะ เพราะว่าลิต้าเองก็เลี้ยงทั้งสองตัว คือน้องมะขามคือลูกของเขานะคะ แล้วก็แซมสันนะคะ แต่ถ้าแซมสันกับมะขามกินข้าวอิ่มแล้วเอาเข้าในบ้าน ลิต้าถึงจะเอาข้าวให้น้องก่านนะคะ เพราะกลัวแซมสันวิ่งใส่นะคะ กลัวเขาหวงนะคะ แล้วทีนี้ มาเมื่อวันก่อนนี้นะคะลิต้าก็พยายามจะเอาข้าวไว้ให้น้องก่านนะคะ น้องก่าน รู้สึกว่า แต่ก่อนเขาไม่รู้จักชื่อเขานะคะ เพราะว่าลิต้าเห็นเขาลายก่านนะคะ ลิต้าก็เลยตั้งชื่อให้เขาว่าน้องก่าน เรียกการการอย่างนี้เขาก็รู้จักชื่อเขาแล้วนะคะ เขาก็กินข้าวกับลิต้าทุกวันนะคะ แต่มา2วันที่แล้วรู้สึกแปลกนะคะเพื่อน แล้วก็เขารู้สึกว่าท้องอ่อนๆนะคะ ลิต้าก็ให้ข้าวให้น้ำเขากินตอนเย็นทุกวัน คือจะให้กินดึกหน่อยนะคะ ประมาณทุ่ม2ทุ่ม คือให้แซมสันกับน้องมะขามกินอิ่มแล้วเอาเขาเข้าในบ้าน ถึงจะออกมาให้น้องก่านกินนะคะ แต่เขาคงหิวนะคะเพื่อนเขาก็เลย เล่ร่อนไปหากินที่อื่นมั้งนะคะลิต้าก็รอเขาทั้งคืน ไม่เห็นเขาออกมากินข้าว1วันผ่านไปก็ไม่เห็นนะคะ พอคืนที่2มาลิต้าก็เอาข้าว ใส่ กระถางตั้งเอาไว้นะคะ รอเขา ก็เที่ยวออกมาดูเขา ว่าเขากลับมาหรือยัง แล้วก็ สังเกตดูว่า เอ๊ะ รู้สึกว่าน้องกาดเงียบมาก ไม่เห็นน้องกาดมากินข้าวเลย อะไรอย่างนี้เนาะ ก็รู้สึกว่า เขาเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ทีนี้ พอวันนี้นะคะ ก็เลยประมาณ4โมงนะคะ ก็เลยเห็น มีเด็กๆมาเรียกหานะคะ บอกว่าน้องการตายอยู่ที่สวนป่ายางนะคะ พอ เราก็รู้สึกว่า ก็เลยถามเขาว่าใช่หรือเปล่า ว่าใช่น้องการไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอดีเขาก็เลยบอกว่าใช่ ก็เลยถามเขาว่าน้องการเป็นอะไร ก็บอกเขาก็บอกว่าเด็กหนุ่มเขาก็เลยบอกว่า โดนยิงตายนะคะ ก็สงสัย ที่ลิต้าไม่เห็นเขามากินข้าวก็คงจะตายมาแล้ว1วัน วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ เขาก็เลยมาบอกว่า น้องการโดนยิงนะคะ รู้สึกเสียใจแล้วก็สงสารนะคะเพื่อน ก็เราก็เป็นห่วงนะคะลิต้าเป็นคนที่ขี้สงสาร หมาแมวนะคะ ก็พอดีก็เลยบอกน้องเขาว่าให้เขา ฝังน้องการให้หน่อยนะคะ เขาก็คงหมดเวรหมดกรรมแล้วนะคะเพื่อน ก็ขอให้น้องการไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ให้เขา เกิดมาชาติหน้าก็อย่าได้เป็นหมาจรจัด ขอให้เขาได้เป็นคน ที่มี เป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินทอง อย่าให้เขาได้ต้องเร่ร่อน ขอกินเหมือนอย่างชาตินี้ ขอให้เขา ได้บริจาคทานให้กับคนอื่น อย่าให้เขาได้ต้องได้ขอกินนะคะ ต้องขอโทษด้วย ลิต้าก็เป็นคนที่ขี้สงสาร ทั้งคำพูดที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะ จึงมาบอกเพื่อนๆว่าน้องการได้เสียชีวิตแล้ว เขาได้ตายไปแล้ว เขาหมดเวรหมดกรรมแล้วนะคะ ก็ขอให้น้องก่านไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะเพื่อนๆขอเป็นกำลังใจแล้วขออนุโมทนาสาธุ ให้น้องก่านไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ สุดท้ายก็ ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้กับลิต้ามาตลอด ขอบพระคุณที่ติดตาม คลิปของลิต้ามาตลอดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มีให้มาตลอดค่ะ ขอบคุณมาก